I only call you when it's 5:30. The only time that I'll be by your side. I only love you.
โอเคครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาทำ Q&A นะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า-1นะครับ เขาก็ได้ถามผมว่าพี่ไม่ลองทำ Q&A หน่อยหรออะไรประมาณนี้นะ ผมก็เลยแบบผมก็ไม่รู้ว่าจะมีคนถามผมหรือเปล่า ผมก็แบบ ใครจะถามอะไรประมาณนี้ผมก็ตอบน้องเข้าไปนะ น้องเขาก็เลยได้หาคำถามมาให้ผมทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด 12 ข้อนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตอบเรียงข้อให้เลยนะครับสำหรับน้อง-1ซึ่งผมได้แบบ เขาเรียกว่าได้ดึงคือ นานอ่ะคือน้องเขาถามไปนานแล้วไงเมื่อ 2 เดือนที่แล้วอ่ะผมก็เลยจะมาตอบนะครับ ข้อที่1ครับพี่เปิดช่องมานานกี่ปีทำไมถึงมาทำ YouTube นะครับสำหรับช่องใช่ไหมช่องก็คือผมจำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าดูเกี่ยวกับในช่องผมอ่ะคือผมก็เข้าร่วมเมื่อ 4 มกราคม 2017 นะ ก็คือต้นเดือนเลย อันนี้ก็จะไปปลายเดือนก็ 2017 2018 2019 2020 ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ3 ปี 3 ปีเกือบ 4 ปีนะเหลืออีก 3 ปี 11 เดือนแล้วกันประมาณนี้ ตอนนี้ก็ 3 ปี 11 เดือนนะครับ ก็ ถ้านับตอนเปิดช่องจริงๆ หรือนับตอนสมัคร ผมก็จำไม่ได้ว่ะ คือผมก็ประมาณนี้แล้วกันก็ดูสถิติก็คือเข้าร่วมแล้วกันนะครับ ก็ประมาณ 3 ปีนะ แต่ คือผมอ่ะ ก็น่าจะตอนม.6 ป่ะ ก็นั่นเริ่มนั่นก็คือตอนม.6 ใช่ไหม <laughs> ผมจำไม่ได้ว่ะยเคอันนี้ถือว่านานนานโคตรเลย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณ3 ปี 3 ปีเกือบ 4 ปีนะก็คือผมเริ่มทำใช่ไหมพอผมเริ่มทำฟึบ มันก็เลยมีคนมาดูพอมีคนมาดูก็แค่นั้นแหละ แล้วพอหลังจากนั้นพอผมจบม.6 ฟึบผมก็ไม่มีเวลาทำคลิป เพราะผมขึ้นมหาลัยไง ผมขึ้นมหาลัยปีหนึ่งผมก็แบ่งเวลาไม่ได้ เพราะทำกิจกรรมกับทำงานมันก็เยอะ พอมันเยอะฟึบมันก็เลยแบบมีปัญหา แล้วผมก็ไม่สามารถแบบทำคลิปกับห้องส่วนรวมได้นะ ผมก็เลยตัดเรื่องนี้ออกไปนะ ผมก็เลยไม่ได้มาทำ YouTube แล้วก็ไม่ได้บอกพวก แบบคนดูด้วยนะว่าผมหายไปไหนอะไรยังไง มันก็เลยทำให้ช่องผม ลดลงอย่างนี้นะครับ ก็แต่ผมก็ไม่เป็นไรนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เพราะผมทำตัวเองนะครับ แต่ก็ นั่นแหละครับ ก็สำหรับคำถามนี้ <laughs> งงไหมไม่งงนะ ก็เกือบเกือบ4 ปีนะ ประมาณนี้แล้วกัน3 ปีเกือบ4 ปี ก็จริงจังแค่ปีแรก หลังจากนั้นนั่นแหละตอนอยู่ในมหาลัยก็ เวรกรรมเลยครับ ไม่ได้ทำเลยเพิ่งมาทำตอนช่วงท้ายเนี่ยมาช่วงตอนปี2เนี่ย คือปีหนึ่งปีแรกอะทำถือว่าแบบตั้งใจทำอยู่นะปีหนึ่งอะเอ้ยจะพูดปีหนึ่งไม่ใช่ดิต้องบอกปีแรกในการที่สมัคร user อะคือผมตั้งใจทำ พอปี2ผมขึ้นมหาลัยผมก็ไม่ได้ทำละเลยแล้วเพิ่งมาทำในช่วง ปี2เทอม2อะไรนี่แหละนะครับทำไมถึงมาทำ YouTube ก็เพราะอยากให้คนอื่นมาแชร์ความคิดเห็นในเกมกาชาที่เราเล่นว่าเกลือเหมือนกันหรือเปล่าได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรประมาณนี้นะครับ2พี่คิดจะเลิกทำหรือเปล่าก็ไม่ได้คิดนะครับไม่ได้คิดจะเลิกทำอยู่แล้วเพราะมันเป็น user เราแบบมันเป็นช่องของเราเราจะสามารถทำหรือไม่ทำก็ได้ก็คือ ถ้าผมพร้อมผมก็จะกลับมาอัพคลิปแต่ถ้าผมไม่พร้อมผมก็จะปล่อยไว้ก่อนแต่ก็อาจจะไม่เหมือนช่วงที่ผมดังบูมบูมมันก็ไม่นับว่าดังนะต้องบอกว่าช่วงนั้นที่ผมมีคนดูดีกว่า ช่วงนั้นที่ผมมีคนดูแล้วอยู่ๆอ่ะผมเข้ามหาลัยปี1ใช่ไหมมันก็อะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่พร้อมแล้วมันก็ไม่ทันครับผมก็เลยหยุดไปเลยนะมันก็เลยแบบคือผมก็หยุดทำช่องไปปี2ปีเลยมั้ง ผมก็เพิ่งมาทำตอนปี2ไปปลายหรือ น่าจะปี2ปี2ต้นๆหรือปลายๆนี่แหละผมจำไม่ได้นะก็ประมาณนี้ผมก็เลยแบบกะจะกลับมาทำเฉยๆแต่ช่วงปี1แรกคือผมแบบยอมเลยไม่ไหวครับคือเหมือนแบบสภาพร่างกายเราไม่พร้อมที่แบบจะเรียนไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยแล้วก็มาอัพคลิปมันก็ยากไปหน่อยครับมันเลยผมเลยแบ่งเวลาไม่พอนะเลยทำให้ผมหยุดทำ YouTube ไปแต่ถ้าถามก็กลับมาคำถามที่2ก็คือพี่คิดจะเลิกทำหรือเปล่าก็คือผมไม่คิดจะเลิกอยู่แล้วครับถ้าผมพร้อมผมก็จะกลับมาอัพคลิปตลอดครับคือช่องนี้ผมก็นั่นแหละก็ยันแก่จะพูดว่ายังไม่มีคนดูก็ได้นะเพราะอย่างน้อยพื้นฐานของช่องผมอะต่อให้ผมลงคลิปแบบนอกกระแสแค่ไหนแบบ ไม่ว่าจะเป็นคลิปตัวกระตุ้นอะไรอะอย่างน้อยขั้นต่ำที่ผมได้มาก็คือ10วิวครับ10วิวนี้ก็ยังอยู่กับผมผมก็พอใจอยู่ในระดับหนึ่งที่มันไม่ถึงกับศูนย์นะ แล้วก็3เคยท้อจนไม่อยากทำต่อเปล่าหรอก็คือ ไม่อยากจะท้อหรอจะพูดว่าท้อผมก็ไม่ชัวร์นะครับเพราะผมก็ไม่ได้ท้ออะไรขนาดนั้นนะแค่บางช่วงที่ผมลงคลิปไม่ไหวจริงๆผมก็ไม่ได้ลงเลยผมก็ไม่ได้บอกอะไรแบบคนที่ดูคลิปผมเลยอะอันนี้คือข้อเสียนะครับช่องอื่นถ้าเขาไม่ทำเขาก็อาจจะบอกว่า ปีนี้ผมไม่ว่างอะไรอย่างนี้แต่ผมไม่ได้บอกเลยนะถ้าผมจะแบบถ้าผมไม่ได้ถ้าผมเหนื่อยหรือผมไม่ได้ทำผมก็หายไปเลยอะไรประมาณนั้นนะแล้วก็จะถ้าจะเห็นผมกลับมาผมก็จะกลับมาอัพคลิปเองนะครับ ถามว่าเคยท้อก็กลับมาอีกแล้วครับ <laughs> คือผมชอบอธิบายไงอธิบายให้มันเข้าใจในวงกว้างนะแล้วก็จะมาเจาะประเด็นคำถามที่หลังนะเคยท้อจนไม่อยากทำต่อเปล่าก็ไม่มีครับก็ไม่ได้ท้อครับมันก็ไม่ได้ท้อถามว่าผมจะบอกว่าถ้าผมไม่ทำผมก็ไม่ได้เงินใช่ไหมทุกวันนี้ที่ผมทำผมก็ไม่ได้เงินอยู่แล้วนะครับมันก็แบบว่ามันเหมือนเป็นงานอดิเรกอะผมแค่อยากอัพผลงานไว้แบบไม่ว่าผลงานนั้นจะดีไม่ดีขนาดไหนแต่ผมก็อยากอัพไว้ในโซเชียลไว้ก่อนนะอยากให้ ผมมีแบบ มีอะไรที่ให้มันน่าจดจำมั่งนะครับไม่ใช่ว่าแบบผมไม่มีอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็ข้อ3ก็ตัดประเด็นไปก็คือผมไม่ เคยเขาเรียกอะไรนะผมท้อผมเคยท้อแต่ผมไม่มีครับไม่อยากทำต่อก็ไม่มีครับ4ข้อที่4นะครับพี่คิดจะเล่นเกมอะไรต่อหลังจากไซตามะ ช่วงนี้ที่ผมเล่นก็จะมี Free Fire นะครับแต่ส่วนเกมเศรษฐีนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะผมว่าผมก็อยู่ในช่วงที่แบบอยากเลิกมันก็เลิกแหละมันก็ช่วงผมก็เลิกไปเกือบเดือนแล้วแค่เข้าไปดูๆหน่อยๆเพราะผมว่าเกมเศรษฐีอีเวนต์มันมาใหม่จริงแต่มันมาเป็นช่วงที่ผมขยันช่วงแบบครึ่งปีเลยมั้งที่ผมเล่นแบบเต็มที่ครึ่งปีอ่ะ คือช่วงนั้นกระแสมันก็ไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับช่องผมเพราะเขาชอบช่องที่แบบอยู่มานาน 2-3 ปีอยู่แล้วนะผมก็ไม่สามารถมัดใจคนดูเกมเศรษฐีได้แล้วพอมาถึงระยะนึงพอผมมีคนดูแบบ100 up สำหรับเกมเศรษฐี ผมก็เลยท้อมันก็ไม่ได้ท้อผมก็มันอยู่ในช่วงที่ผม เบื่อต้องบอกว่าผมไม่ได้ท้อนะผมเบื่อเกมเศรษฐีแล้วผมก็เลยไม่ได้เล่นอีกแล้วครับใช่เกมเศรษฐีไม่ได้เล่นอีกแล้ว แล้วถามแล้วก็กลับมาคำถามเดิมครับอันนั้นผมอธิบายช่วงที่ผมเล่นอยู่นะ ส่วนไซตามะผมก็เล่นทุกวันครับแต่ผมแค่ไม่รู้จะอัพคลิปอะไร แล้วถ้าเขาถามว่าแผนที่ผมคิดจะเล่นเกมอะไรต่อหลังจากไซตามะ คือผมคิดไว้เยอะมากนะแต่แค่ผมไม่มีเพื่อนเล่นในคอมเท่านั้นเอง ผมก็เลยส่วนมากก็เลยจะอยู่ในโทรศัพท์3เกมที่อาจจะเห็นมีตอนนี้ก็จะมี Free Fire นะครับ Free Fire แล้วก็ One Punch Man เนี่ยอาจจะมีครับ มีตอนนี้แค่คิดได้ก็มีอยู่2เกมนี้เกมคอมก็อาจจะมีนะครับอย่าง Grounded ก็คือผมไปซื้อมาแล้วนะ คือผมถ้าผมเล่นผมก็อาจจะเล่นคนเดียวนะ แบบเป็นเกมแนวสร้างบ้านเงี้ยผมก็ชอบอยู่แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงตอนไหนเหมือนกันก็แล้วแต่อนาคตครับคือผมอยากทำผมก็ทำนะแต่ตอนนี้ก็ได้อยู่แค่ Free Fire กับไซตามะนะกับไซตามะ พี่ยังเล่น Line Ranger อยู่ไหมคำถามที่5นะครับอันนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วนะ คือ Line Ranger มันเป็นเกมที่ไม่ไหวครับไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้สำหรับคนที่แบบ คือผมพูดเลยคนที่ไม่เติมอ่ะคือเล่นยากโคตรโคตรอ่ะต่อให้มันจะอัพอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ ขั้นแรกที่1เลยนะครับเกม Line Ranger อ่ะมันจะปรับเปอร์เซ็นต์ในการได้ตัวใหม่ก็คือมันจะพอมันปรับเปอร์เซ็นต์ด้วยตัวใหม่ใช่ไหมเฮ้ยจะบอกว่าไงเดี๋ยววะคือคนน่ะคือมันจะให้แต่คนที่แบบเป็น ID ใหม่อ่ะID ใหม่ที่เพิ่งสมัครมาส่วน ID เก่าอย่างผมอ่ะอันนี้ผมไม่รู้ว่า ID คนอื่นโชคดีหรือไม่โชคดียังไงนะแต่คือ ID ผมอ่ะผมลองมันมีช่วงนึงที่ผมกลับมาเล่นอ่ะคือมันไม่ไหวจริงๆนะครับคือมันไม่ทันอ่ะมันไม่ทันเลยอ่ะแล้วยิ่งเราแบบสามารถสุ่ม3ได้แค่300เพชรอย่างเงี้ย คือมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้เลยนะครับ สำหรับเกม Line Ranger นะ คือผมสุ่มผมตอนนั้นผมเล่น2เดือนมั้งผมได้ประมาณ600ถึง900อะไรประมาณนี้เนี่ยแล้วผมก็ไปลองไปสุ่มในอีเวนต์น่ะคือมันแบบตัวใหม่ผมไม่มาสักตัวเลยผมก็เลยแบบ คิดว่ามันไม่ควรที่จะเล่นต่อแล้วอะ คือเขาปรับ rate drop มันยากเกินไปนะครับก็เลยเลิกแบบจริงจังนะ พี่คิดจะเปลี่ยนแนวทำ YouTube เปล่าเกมข้อที่6เหรอ คือจะเปลี่ยนเกมหรือเปลี่ยนแนว ถ้าเป็นแนวทำอาหารการใช้ชีวิตท่องเที่ยวเนี่ย ผมว่าผมก็คิดตลอดแหละ แต่แค่มันอยู่ในช่วงเวลาที่ผมจะทำหรือไม่ทำแล้วก็จะอยู่ในช่วงเวลาที่ผมสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ อย่างเช่นไปเที่ยวอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะถ่ายมาบ้างนะ เพราะช่องผมมันก็ที่มันเน้นมันก็ไม่ได้เน้น cast เกมตลอดทุกคลิปนะครับ มันก็เหมือนแค่ไม่อยากให้ช่องมันเงียบเกินไป แล้วผมก็เลยแบบต้องมา cast ตลอดเวลา แต่มันก็ cast เกมเป็นหลักแหละ แต่ถ้าถามมันมีแนวอื่นไหมมันก็มีปนตลอดอะอยู่ในช่วงเวลาครับ ก็แล้วแต่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ๆพรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปวิ่ง พรุ่งนี้ผมอาจจะลงคลิปเที่ยวอะไรมันก็แล้วแต่ <laughs> มันอยู่ในช่วงเวลาของชีวิตผมด้วย มันก็แล้วแต่อะไรหลายๆอย่างว่าแบบผมจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ 7 ชื่อแล้วก็อายุ ชื่อก็ ชื่อเล่นก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วครับ ผมก็เขียนไว้ว่าคุณโหน่งนะครับ แต่ไม่มีคำว่าคุณนะ คือชื่อนี้มันเกิดมา เนื่องจากเพื่อนของผม ผมไปดูต้องบอกว่าผมไปดู YouTube ช่องคุณกาย Channel ที่เล่น Minecraft เมื่อนานมาแล้ว ผมก็เลยมาตั้งชื่อว่าเป็นคุณโหน่ง แล้วหลังจากนั้นอะ เพื่อนมันก็เรียก แต่เหมือนพอมันเห็นชื่อที่ผมตั้ง user ไหนผมจำไม่ได้นะ หลังจากนั้นเพื่อนก็เรียกว่าคุณโหน่งคุณโหน่งมานานเลย ผมก็เลยมาตั้งชื่อช่องว่าคุณโหน่งเลย ก็แค่นั้น ส่วนอายุตอนนี้ผมก็ 21แล้วครับ เพิ่ง 21 ไปไม่กี่วันเอง 8 อะไรที่ทำให้พี่ทำคลิปอยู่ทุกวัน อะไรที่ทำให้คลิปพี่ คำตอบเดียวก็ง่ายๆครับ ก็แค่อยากมีผลงานลงในสื่อออนไลน์ครับ แค่นั้น แต่ไม่ว่ามันจะดีไม่ดี แต่ผมก็อยากอัพไปก่อนนะ เรื่องคุณภาพผมก็อยากแคร์นะ แต่มันเหนื่อยไง บางแบบ คลิปไหนดีก็ดีครับ คลิปไหนปานกลางก็ปานกลาง คลิปไหนไม่ดีก็ง่ายๆก็ง่ายๆครับ มันแล้วแต่ผมด้วย
ไม่ได้
<laughs> จะจัดว่าคุณภาพมันก็นั่นแหละแต่ส่วนมากผมก็ไม่ชัวร์นะ เพราะต่อให้ผมตัดดีแค่ไหนอะยังไงอะยอดวิวอะมันก็มาจากกระแสอยู่แล้วนะครับ สมมติผมตัดคลิปโง่ๆเลยนะ แต่ผมแบบคลิปนี้มันเป็นกระแสที่ดีอะยอดวิวมันก็เยอะ
ก็ตั้งไอ้วอล ไปบุก
แต่ส่วนคุณภาพนั้นมันแล้วแต่ช่องนะครับ แต่ของผมมันทำคนเดียวทุกอย่างมันก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่อารมณ์ดีกว่า แล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนเดิมครับ อะไรหลายๆอย่างเหมือนเดิมครับ ส่วนห้อง9พี่เคยคิดจะทำใหม่ปะพี่เคยคิดอยู่แล้วครับว่าจะทำช่องใหม่ คือเนื่องจากว่า
กูตัดติด
ช่องพี่อ่ะมันผลิตเกมอยู่
โอ้โห
หลายเกมใช่ไหม
ไปวะ
มันก็จะมีเกมเศรษฐี เมื่อหลายเดือนที่แล้ว แล้วก็มีเกม One Punch Man แล้วก็มีเกมไอเนี่ย
ไอ้เหี้ยกล้องอิตาลี
เกม Hunter x Hunter แล้วก็เกม Free Fire
ไม่เห็นค่า
คือเกม Hunter x Hunter อ่ะอยู่ในโหมดอยู่ในหน้าแนะนำนะครับ เพราะยอดวิว
โคตร
ขึ้นตลอด แล้วก็ One Punch Man ครับยอด One Punch Man ก็ขึ้นนะก็ขึ้นแต่ก็ไม่ได้ขึ้นเวอร์ขนาดนั้นแต่ก็ขึ้นตลอด คือมันไม่ได้ขึ้นน่าเกลียดเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะแต่มันขึ้นตลอดไง
เวน
แล้วก็ Hunter x Hunter ก็ขึ้นตลอดแต่เกมเดียวที่มันไม่ขึ้นก็คือ Free Fire นะ
ก่อนไอ้เหี้ยที่เรา
พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าต้องบอกว่าผมดีกว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไม
ตัว
มันถึงไม่ติดแบบไอ้นั่นมั่งนะสักคลิป2คลิปแต่ก็อย่างว่าครับคนมันทำเยอะแล้วก็อาจจะทำอะไรเดิมๆพูด
มาลาคิดลักคิดไอ้เหี้ยลากตัวหายเลย ไปเหี้ย เก็บ
อาจจะแบบไม่ได้แบบมีเสน่ห์เป็นของตัวเองในการพูดแบบคำยงคำหยาบแล้วก็ไม่ได้
ได้ไหมตรงกลาง
entertain โหดอะไรขนาดนั้นก็เลยอาจจะทำให้วิวมันอยู่แค่10กว่าวิวนะFree Fire พี่ก็เลยอยาก น้องก็ถามพี่นี่หว่าพี่ก็เลยอยากคิดว่าพี่จะทำช่องใหม่แล้วก็ไปลงสำหรับเกม Free Fire ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปแล้วพี่ไปทำช่องใหม่มาแล้วนะ ผลสรุปแม่งยอดวิวเกม
ตายใช่ไหมตัว
Free Fire ช่องใหม่พี่ยังยอดวิวเยอะกว่าเนี่ยช่องเนี้ยพี่ก็งงเหมือนกันว่า ช่องใหม่ขึ้น feed แนะนำแต่ช่องนี้ไม่ขึ้น feed แนะนำก็น่าจะมีอะไรแล้ว <laughs> น่าจะเป็นระบบอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันเพราะพี่อาจจะลงเกมหลายอย่างเกินไปนะคนก็ไม่รู้จักพี่มันก็ยากนะครับก็เลยคิดว่าจะทำช่องใหม่เผื่อไว้ท่านเองนะเผื่อเกิดปัญหาอะไร10พี่คิดจะเลิกทำปะ
ถึงขวาเหมือนเดิม
เฮ้ยอันนี้ถามซ้ำนะพี่ขอข้ามดีกว่าก็เพราะมันซ้ำกับข้อ2นะ โอเคเราก็มาข้อที่11พี่คิดจะทำคลิปเล่นตามกระแส อย่างพวก1412เปล่าก็คือ พี่ก็คิดแต่ อย่างว่าพี่ยังไม่ได้เปิดกล้อง ถ้าพี่เปิดกล้องมันก็น่าสนใจใช่ไหมแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดกล้องไงเพราะถ้าเปิดกล้องอ่ะคนดูก็จะจำเราได้แล้วเขาก็อาจจะมีบางคนที่พร้อมจะดูคลิปหลายๆคลิปไปกับพี่ทุกคลิปที่พี่แคสไง
เข้าเลยเพื่อน
อะไรประมาณนี้นะ ก็พี่ก็แค่คิดเฉยๆ แต่ก็ต้องรอพี่เปิดกล้องอ่ะเดี๋ยวพี่ก็แบบเดี๋ยวรอจบปี 4หรือเปล่าอะไรประมาณนี้รอพี่ๆว่างๆดีๆอ่ะพี่ก็ว่าพี่จะแบบมาลองทำ
เข้า
YouTube แบบเดินหน้าเต็มตัวแบบเปิดคลิปเปิดหน้าแบบ ตัดต่อแบบเต็มที่อ่ะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยแข็ง
เอาอะไรแบบ
ก็จะขอดูยาแบบ
ให้มันพอดีพอดีหน่อย ช่วงนี้มันก็เรื่อยๆไปเปื่อยก่อนเอาแต่แบบคอนเทนต์เผื่อคอนเทนต์ดีก็เอาคอนเทนต์ดีไปก่อนนะครับ
เฮ้ยอ๋อไอ้เหี้ย ดูแล้วกูแบบหน้าไม้เลย
ข้อที่2ข้อสุดท้ายก็คือพี่จะทำอะไรหลังจากนี้คืออะไรทำอะไรหลังจากนี้อนาคตเหรออนาคตพี่ตอบได้เลยว่ายังไม่รู้นะครับพี่ยังไม่รู้เลยนะ น่าจะพอสำหรับคลิปนึงแล้วนะใช่พี่ว่าน่าจะพอละติดตามพี่ตั้งแต่ พี่สุ่มเกลือไลเลนเจอร์ละใช่ไอดีพี่สุ่มยากมากนะครับ แล้วก็แฮชแท็กไอคอนโปรไฟล์ฟ้าๆที่มาเมนคลิปบ่อยๆอ่ะอันนี้พี่ขอโทษด้วยนะพี่จำไม่ได้จริงๆนะ
เห็นไม่สนใจ
เพราะพี่อาจจะเป็นเพราะพี่หายไปปี2 ปีหรือเปล่านะ
เหลือแค่แค่ลำโอ้ยเหี้ยเลยอ่ะ
มันก็เลยจำไม่ได้นะครับแต่ก็ขอบคุณน้องสำหรับน้อง-1มากนะครับที่ น้องอยากให้พี่ทำ Q&A พี่ก็จัดให้แล้วครับตอบทุกอย่าง อาจจะตอบไม่ตรงประเด็นนะอาจจะพี่ไม่เข้าใจอ่ะพี่ก็เลยพี่เป็นคนชอบอธิบายแต่มันก็อาจจะไม่ตรงไง พี่เรียนการอธิบายมาหรือเปล่านะครับทำไมพี่ตอบไม่ตรงอะไรสักอย่างเลยหรือเปล่าอย่างนี้นะ
คือต้องเอาอยู่เล่นต่อ
โอเคถ้าอยากถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะน้องเดี๋ยวพี่
ตัวหลังมึงระวัง
ตอบให้ใหม่นะแต่พี่รอบนี้พี่อธิบายอาจจะมั่วๆซั่วๆไปนะเพราะมันเป็นถือว่าเป็น
มา ตายตายแล้ว
ตายแล้ว
Q&A ในรอบที่3หรือรอบที่2ของช่องนี่แหละพี่เคยทำ Q&A แล้วนะ เพราะพี่ก็ไม่ค่อยได้มานั่งตอบอะส่วนมากพี่จะชอบนั่งอธิบายนะ
อยากเดินมาแล้วแบบมันเดินตาม
แต่ถ้าน้องเขียนแบบ เขียนอย่างนี้มันก็
เนี่ยตามแค่กูไอ้เหี้ยกูก็วิ่งไปไอ้เหี้ยแม่ง
แต่พี่ก็ว่าพี่ตอบโอเคอยู่นะ
บอดออกไปนอกวงเลยไอ้เหี้ยยาว
คือ บางคำถามที่พี่ตอบไม่ชัวร์เพราะมันไม่สามารถแบบ
แผ่นเดียวตู้
fix ได้อะแบบว่าพี่ไม่สามารถเลือกคำตอบนี้ว่าคำตอบนี้จะต้องแบบอย่างเงี้ยมันแบบ
อืม
พี่ต้องตอบแบบในอนาคตอะมันไม่แน่ไม่นอนเนี่ยพี่ก็เลยตอบแนวนี้ไปนะครับ พี่ว่าก็พี่ก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวมาสรุปใหม่ดิพี่ตอบอะไรอะ1ก็คือพี่เปิดช่องมากี่ปีแล้วถ้าตอนเปิดช่องพี่ก็เปิดมาประมาณ5ปี ทำไมถึงมาทำ YouTube ก็เพราะอยากอัพผลงานละกัน
ยิงโปรแล้วเนี่ย
2พี่คิดจะเลิกทำหรือเปล่า
เหลือสองคนต้องหาอีกคน
อันนี้พี่ก็ตอบแล้วว่าไม่เลิกทำนะ
อืม
3เคยท้อจนไม่อยากทำชีวิตอันนี้ก็ไม่นะ
เห็นดีเหี้ยเมื่อกี้วงใหญ่กว่า
4 พี่คิดจะเล่นเกมอะไรต่อหลังจากเสร็จมาอันนี้พี่ก็บอกกลมๆไปนะว่าพี่อยากเล่นเกมคอมนะแต่เพื่อนพี่มันไม่มีคอมไงพี่ก็เลยจะเล่นเกมมือถือต่อไปแต่พี่ก็ยังไม่รู้ว่าเกมอะไรน่าสนใจเดี๋ยวพี่ก็เห็นพี่อัพคลิปเองแหละอันนี้ข้อ4ส่วนข้อ5พี่ก็ตอบแล้วนะว่าไม่ได้เล่นส่วนข้อ6พี่คิดจะเปลี่ยนแนวทำยูทูบเบอร์อ๋ออันนี้พี่ก็บอกแล้วว่าพี่อาจจะทำหลายๆแนวในอนาคตนะขึ้นอยู่กับการทำคลิปแต่ก็คือช่องนี้มันก็ต้องเป็นช่องเกมส่วนหลักอยู่แล้วนะ7พี่ก็บอกชื่ออายุไปแล้ว8อะไรทำเฮ้ยอันนี้พี่ยังไม่ตอบป่ะวะ อะไรทำให้พี่ทำคลิปทุกวันอ๋อใช่ใช่อันนี้พี่ตอบแล้ว
แต่ไม่โดนเหี้ยในบ้านเนี่ยแอบ
อัพผลงานเนี่ยอยากอัพผลงานในช่องนะอยากอัพผลงานในสื่อออนไลน์9พี่คิดจะทำอันนี้ก็บอกไปแล้ว 10 11 12 โอเค
ไอ้ตู่มันจะมา เหี้ย
ครบนะ
แอบหลับ
กลัวไง กลัวบอกไม่ครบไงก็เลยแบบกะจะมาแบบไอ้นี่ซะหน่อยนะ <laughs> เขาเรียกว่าทบทวนคำถามกลัวน้องจะผิดหวังในคำตอบก็เลยจะมาแบบ
พวกเรา
พูดให้มันเคลียร์ไงโอเคก็ประมาณคลิป Q&A ของคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะบางคนอาจจะ10นาทีหรือกี่นาทีพี่ก็ไม่รู้ว่ากี่นาทีเหมือนกันก็ประมาณนี้กันก็ถ้าอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Q&A ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ยิงกูแต่